อ๋อเรื่องคนตื่นธรรมใช่ไหมครับ อ่าคนตื่นธรรมอย่างนี้ครับ คือ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย ถือว่าเป็น ยูทูบเบอร์ TikToker ที่กำลังดังเลย มันมาปลุกกระแส คนสอนธรรมะที่แต่เดิมเนี่ย พระท่านสอนก็จะสไตล์พระนะฮะ สไตล์พระนะครับ สไตล์พระมีสอนมันๆก็จะพระพยอมอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนอาจารย์เบียร์จะดังนี่ก็จะมา พระสิ้นคิดก็สอนสไตล์นี้นะครับตอนนี้พออาจารย์เบียร์เนี่ยออกมาพูดแล้วมันโดนใจ ใช้คำว่าโดนใจเรียกว่าด่าโดนใจนะครับ คือพูดตรงๆเอาเรื่องจริงๆมาพูดนะครับสไตล์อาจารย์เบียร์กับทาง พระสิ้นคิดเนี่ยผมว่าสไตล์เดียวกัน เหมือนกับไอ้อะไรว่า ไอ้ หมอปลาอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับพวกลูกกอก พวกศาลพระภูมิอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์เบียร์ก็มาพูดสนุกสนานนะครับก็ดังนะครับตอนนี้อาจารย์เบียร์ยังเด็กอยู่ไง ยังเด็กเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหมือนผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้คนมันดูเยอะนะครับ พอจุดที่ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาถือว่าเขาสอนตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าทุกคนให้ความเคารพนับถือนะครับ อาจารย์เบียร์ก็คิดอยู่ในใจว่า ไม่มีใครมาเอากูลงหรอกนะครับไม่มีใครมาเอากูลงหรอก แม้แต่นายพลแม้แต่นายกนะครับแล้วก็ไปอ้างถึง บุคคลที่พวกเราคนไทยเคารพนับถือแต่ใจอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปมอง ไปดูหมิ่นดูถูกหรอกครับนะครับ นะฮะ คืออาจารย์เบียร์จะสอนว่าแม้แต่ ราชาแม้แต่กษัตริย์ ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เขาหมายความว่างั้นนะครับ คนก็ไปมองว่าเฮ้ยนี่อาจารย์เบียร์ผิด หมิ่นหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่านะฮะผมที่เป็นคนกลางนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักอาจารย์เบียร์นะฮะและเคยเป็นอดีตรักษาการผู้จัดการสันติบาล ซึ่ง ผมเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครในประเทศไทย สมัยนั้นนะครับว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าเนี่ยมันต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ต้องดูเจตนาในการพูดนะ ต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ผมผมมองว่าอาจารย์เบียร์มันไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดที่จะด้อยค่าหรือดูหมิ่น พระองค์ท่านนะครับ <coughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้คำว่าที่อาจารย์เบียร์พูดมีคำว่ากษัตริย์ กษัตริย์ด้วยนะฮะ พวกลิเกเล่นเนี่ยเวลาตัวโกงมัน ไปด่าไอ้ตัว คนเล่นบทเจ้าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นผิดมันต้องดูเจตนาครับแต่ว่า ไอ้หนูมึงต้องระมัดระวังนะลูกเบียร์เวลาหนูจะพูดอะไรที่จะ ไป อ้างถึง เบื้องสูงเนี่ย หนูต้องระมัดระวัง นะฮะต้องระมัดระวังลูกอย่าไปพูดดีกว่านะครับ หนูจะไปอ้างว่า ใครเข้ามาล้มกูไม่ลงไอ้พวกนายพลพลตรีพลโทพลเอกหรือนายกรัฐมนตรี ล้มกูไม่ได้โอ้อย่าไปพูดถึง สถาบันลูกนะต้อง ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบางทีเวลามันไลฟ์อยู่เนี่ยมัน กลอนมันพาไปกลอนมันพาไปนะฮะมัน เราไม่ได้มีสคริปต์นี่ครับ ไม่ได้อ่านสคริปต์ไลฟ์สดเนี่ยผมนี่ก็ไม่ได้อ่านสคริปต์นะครับไลฟ์สดไปเนี่ย หนูต้องระมัดระวังนะลูกนะ